คนวันพุธควรจะทำบุญและเสริมดวงด้วยอะไร จึงจะเสริมดวงชะตาของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับสิ่งนี้จะใช้ได้ตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะครับและเป็นพื้นดวงที่ดีครับใครที่สนใจนะครับวันนี้โหรเอกมีคำตอบให้กับคุณครับ วันนี้นะครับสำหรับคนวันพุธครับเราจะมาคุยกันเลยนะครับคนวันพุธเนี่ยผมหมายถึงเกิดตั้งแต่ 6.00 น.จนถึง 18.00 นาฬิกานะครับจะไม่นับรวมตอนพระอาทิตย์ตกนะครับก็คือหลัง 18.00 นาฬิกาเป็นต้นไปอันนั้นจะเป็นคนวันพุธกลางคืนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนวันพุธที่ผมกำลังพูดถึงก็คือพุธกลางวันนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าคนวันพุธนี้นะครับคนวันพุธกลางวันเนี่ยนะครับจุดที่ดีของเขาในดวงชะตาสำหรับคนวันพุธแล้วนะครับก็คือการสร้างฝันนั่นเองครับเขาควรที่จะไปนะครับทำบุญนะครับด้วยการช่วยเหลือผู้คนนะครับให้คนมีความสุขให้คนมีความฝันมีความหวังให้กำลังใจกับผู้คนมากๆนะครับในขณะเดียวกันนะครับเขาควรที่จะไปถวายนะครับสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของนะครับโรคมะเร็งครับโรคมะเร็งนะครับหรือว่าควรจะไปถวายเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคเอดส์ก็คือเรียกว่าไปทำบุญให้กับมูลนิธิที่เป็นโรคมะเร็งโรคเอดส์นะครับคนวันพุธนี่เรียกว่าจะเสริมดวงให้กับเขาได้เป็นอย่างดีนะครับอีกประการหนึ่งก็คือนะครับเขาควรที่จะไปสื่อสารให้มากนะครับเขาไม่ควรที่จะอยู่กับบ้านเขาควรที่จะออกไปข้างนอกครับไปสื่อสารไปช่วยเหลือผู้คนนะครับสร้างความฝันให้กับผู้คนช่วยเหลือผู้คนให้ได้ความฝันที่เป็นจริงขึ้นมานะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีคุณสมบัติในการที่จะเรียกว่าไล่ล่าหาสวรรค์นั่นก็แปลว่าเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีวาทศิลป์มีปากเป็นเลิศนะครับใช้ปากเป็นทรัพย์มีปากเป็นขุมทรัพย์ที่ดีเลยนะครับสามารถที่จะช่วยให้ผู้คนพ้นทุกข์ได้อีกต่างหากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนวันพุธนะครับจึงมีคุณสมบัติที่ดีในแง่ของการเสริมดวงในลักษณะนี้นะครับติดตามชมนะครับกับคลิปดีๆอย่างนี้ครับกับโหรเอกกูรูโหร by มูสตูดิโอนะครับแล้วก็ติดตามชมในคลิปต่อๆไปของวันต่อๆไปครับ พบกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับในทุกๆครั้งกับ มูstudio by โหรเอกกูรูโหรนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วคุณจะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้อีกไม่หยุดเลยนะครับ พบกับผมใหม่ครับในมูstudio by โหรเอกกูรูโหรครับ